คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีระกาหรือคนเกิดปีไก่นะครับว่าในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คนเกิดปีระกาจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีระกาหรือคนเกิดปีไก่ครับเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่คนเกิดปีระกากำลังจะมีข่าวดีในเรื่องงานครับไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องงานการที่จะสมหวังหรือมีความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาที่คิดหวังสิ่งใดตั้งใจสิ่งใดไว้สิ่งเหล่านั้นจะเป็นจริงได้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามานะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญยังจะพูดถึงการได้เรียนรู้หรือว่าฝึกฝนอะไรใหม่ๆนะครับที่จะเสริมทักษะของคนเกิดปีระกาเองนะครับให้เก่งหรือว่ามี skill รอบด้านนั่นเองคนเกิดปีระกาทั้งหลายไพ่ The Alchemist นะครับหรือว่าผู้หยั่งรู้ดินฟ้าไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเรื่องของในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่คนเกิดปีระกานั้นงานอาจจะยุ่งสักหน่อยนะครับหรือบางคนอาจจะต้องรับผิดชอบงานหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันจับงานหลายงานทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ต้องรับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งหน้าที่หรืออาจจะต้องดูแลหรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นในการทำงานก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันครับเป็นช่วงเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจ นะครับมอบความไว้วางใจเห็นความสามารถเห็นศักยภาพและก็มองถึงในเรื่องของการอยากจะผลักดันเรานะครับให้เติบโตก้าวหน้าในสายงานสายอาชีพนั่นเองนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายบางคนยังมีเกณฑ์ที่จะได้ทำมากกว่าหนึ่งอาชีพนะครับอย่างเช่นใครที่กำลังตั้งใจอยากจะมีอาชีพที่สองหรือว่าอาชีพเสริมนะครับนอกเหนือจาก อาชีพหลักอาชีพเดิมที่ทำอยู่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ได้เริ่มต้นหรือว่ามีจังหวะดีๆมีโอกาสเหมาะๆได้รับข้อเสนอดีๆให้ได้เริ่มต้นได้ลองลงมือทำมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับไพ่ราชาแห่งคทาพูดถึงการงานก้าวหน้าและเป็นทุกย่างก้าวที่ดูจะมั่นคงนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้การงานทำสิ่งใดไม่ค่อยมีเรื่องผิดพลาดใหญ่ๆให้ปวดหัวผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือทำสิ่งใดก็มักจะเป็นดีทำสิ่งใดก็มักจะเกิดผลในเดือนนี้นะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่นอกจากธุรกิจไปได้สวยไปได้ดีแล้วยังจะเป็นเดือนที่มีคนนั้นรู้จักบริษัทรู้จักกิจการธุรกิจหรือว่าผลิตภัณฑ์บริการที่คุณนั้นทำอยู่มากขึ้นด้วยเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าธุรกิจของคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเกณฑ์จะได้รับข้อเสนอดีๆทางธุรกิจนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับส่วนคนค้าขายการค้าการขายจะดีครับไปได้สวยขยันหาแล้วอย่าลืมขยันเก็บด้วยเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์นะครับจะปิดการขายล็อตใหญ่ได้สำหรับคนค้าขายบางแพลตฟอร์มนะครับโดยเฉพาะคนที่ค้าขายออนไลน์นะครับส่วนคนค้าขายแบบมีหน้าร้านค้าขายไปได้ดีครับ ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างนะครับหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมาเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์จะได้เติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานบางคนจะถึงขั้นมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานนะครับใครที่การงานเคยย่ำแย่ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ จังหวะกลับตัวการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ดีกำลังจะมาถึงในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีระกากันบ้างนะครับว่าดวงการเงินคนเกิดปีระกานั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีระกาหรือคนเกิดปีไก่นะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาดวงการเงินของคนเกิดปีระกาถือว่าดีครับไพ่สิบเหรียญจะพูดถึงการเงินที่มั่นคง มั่งคั่ง ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาการเงินย่ำแย่ ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ มีเกณฑ์ได้ลาภลอยจากผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านหรือว่าผู้สูงอายุในบ้านนำพามาให้ด้วยนะครับ คนเกิดปีระกาทั้งหลายหรือได้รับโอกาสดีๆนะครับ หรือว่าได้รับช่องทางดีๆในเรื่องเงินนะครับ จากคำแนะนำของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองครับ คนเกิดปีระกาครับ ไพ่สิบเหรียญยังพูดถึงในเรื่องของการมีรายได้หลายทางนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าการหาเงินในเดือนนี้ดูจะไม่เหนื่อยเหมือนเดือนที่ผ่านๆมา เป็นช่วงเวลาที่การเงินจะดีขึ้นนะครับ เก็บเงินได้มากขึ้น ใครที่การเงินเคยรั่วไหล เก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่นะครับหรือเป็นประเภทที่มีเท่าไหร่ก็ใช้หมดไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บ เดือนพฤษภาคมนี้คุณจะเก็บเงินได้ดีขึ้นครับ คนเกิดปีระกาทั้งหลาย การเงินจะรั่วไหลน้อยลงไพ่อัศวินแห่งคทาครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเดินทางพบปะผู้คนจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้ ใครที่ต้องใช้วาจา ใช้คำพูดใช้ความน่าเชื่อถือในการหาเงิน ในเดือนพฤษภาคมนี้จะหาเงินได้ดีนะครับ ทำได้สำเร็จนะครับ รวมถึง การพบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆ จะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้กับคนเกิดปีระกานะครับในดวงชะตาการเงินนะครับ นอกจากการเงินจะดีการเงินจะมั่นคงแล้วนะครับ ใครที่กำลังตั้งใจจะมีบ้านมีรถ หรือว่าอาจจะอยากซื้อที่ซื้อทางโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ อยากจะซื้อที่ขยับขยายโรงงาน ขยับขยายธุรกิจ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะทำได้สำเร็จนะครับ คนเกิดปีระกาทั้งหลาย ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีระกา พูดมาถึงตรงนี้มีเรื่องต้องเตือนกัน ไพ่ห้าดาบจะเตือนให้ระวังว่ามีเกณฑ์จะต้องผิดใจกับผู้คน เพราะเรื่องเงินเป็นเหตุครับ ให้ระวังให้ดีนะครับ อย่าให้ใครยืมเงินนะครับ หรือว่าอย่าไปค้ำประกันใคร ไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาตามมาได้นะครับเอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านไป มาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้าง ว่าดวงโชคลาภคนเกิดปีระกานั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดปีระกานะครับ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาคนเกิดปีระกาดวงดีครับ มีไพ่เดอะซันไพ่แห่งความโชคดีที่จะนำพาความโชคดีมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดปีระกาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดปีระกามีเกณฑ์จะโชคดีครั้งใหญ่นะครับโชคลาภของคนเกิดปีระกาจะสัมพันธ์กับสิ่งใดบ้างไพ่ผู้รับใช้แห่งถ้วยจะพูดถึงเด็กเล็กๆนะครับเด็กในบ้านนำพาความโชคดีมาให้รวมถึงเสี่ยงโชคใกล้น้ำมีเกณฑ์จะโชคดีได้ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีนะครับจะพูดถึงสตรีมีครรภ์หรือว่าสุภาพสตรีในบ้านมารดามีเกณฑ์จะนำพาความโชคดีมาให้กับคุณได้นะครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้คนเกิดปีระกาในเดือนนี้ ทำบุญหรือว่าทำสังฆทานด้วยแสงสว่างนะครับเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟนะครับหรืออาจจะทำสังฆทานน้ำนะครับทำสังฆทานที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำก็ได้เช่นกันนะครับทำบุญกับเด็กด้อยโอกาสเด็กกำพร้าก็เสริมดวงชะตาคนเกิดปีระกาในเดือนพฤษภาคมนี้ได้ดีด้วยนะครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดปีระกานั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดปีระกานะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าในเดือนนี้ไม่มีไพ่ที่เป็นพลังงานด้านลบนะครับที่ส่งผลกับคนเกิดปีระกามากนักนะครับไพ่อัศวินแห่งถ้วยก็จะพูดถึงในเรื่องของการเดินทางก็ดูจะ ปลอดภัยดีไม่มีอะไรต้องกังวลใจนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ต้องบอกว่าดูจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากเชื้อโรคต่างๆนะครับหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยไม่มีเกณฑ์จะมาก้ำกายคนเกิดปีละกานะครับจะมีบ้างก็คือสำหรับบางคนที่เป็นโรคประจำตัวอาจจะต้องระวังบ้างนะครับไพ่แปดเหรียญจะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคที่อาจจะไม่เชิงร้ายแรงแต่จะก่อความรำคาญให้เราซะมากกว่าอย่างเช่นในเรื่องของการที่นั่งทำอะไรนานๆนะครับให้ระวังว่ามีเกณฑ์จะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับกระดูกกล้ามเนื้ออันนี้อาจจะต้องระวังไว้บ้างเช่นกันนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายไพ่ราชินีแห่งเหรียญจะพูดถึงคนเกิดปีระกาบางท่านในเดือนนี้มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ด้วยเช่นกันครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปดูแลสุขภาพกายใจให้ดีใช้ชีวิตนะครับด้วยความไม่ประมาทจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่าเดือนพฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คนเกิดปีระกาหรือคนเกิดปีไก่ ดวงชะตาความรักจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีระกาหรือคนเกิดปีไก่นะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาความรักของคนเกิดปีระกานะครับมีไพ่หกคทาตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนั่นหมายความว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่มีเกณฑ์เอาชนะใจนะครับคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่ดูดูกันอยู่นะครับแล้วก็รอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะได้เปลี่ยนแปลงสถานะหัวใจเป็นแฟนเป็นคนรักกันสักทีเดือนพฤษภาคมนี้จะมีข่าวดีครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วถ้าทะเลาะกันไพ่ Judgment จะพูดถึงการคืนดีกันได้ปรับความเข้าใจกันได้นะครับไพ่หกคทาเองก็จะพูดถึงการที่ต่างฝ่ายต่างจะได้เห็นข้อดีในตัวของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อนผ่านสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับส่วนคนโสดต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนโสดยังมีคู่ยากนะครับแต่ก็มีเกณฑ์จะมีคนที่เป็นเนื้อคู่คุณคนที่ทำบุญทำกรรมร่วมกันกับคุณมา เวียนเข้ามาในดวงชะตาชีวิตคุณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอ ถ้าคิดว่าเห็นใครแล้วถูกชะตาคุยแล้วถูกคอหรือรู้สึกว่าเหมือนกับมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันก็ลองเปิดใจนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายไพ่เดอะสตาร์จะพูดถึงการเตือนให้คนโสดนั้นลองลดกำแพงหัวใจลงบางทีจะได้เจอความรักดีๆกับเขาบ้างครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับคำทำนายใดที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและดูแลตนดูแลตัวนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีระกาหรือคนเกิดปีไก่ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ